สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนก็อยู่กับช่องทรัพย์สิน Channel Channel คือเก่าคือเดิมนั่นแหละเนาะพี่น้อง มาอยู่นำกันอีหยังติมื้อนี้อ่ามีแบบว่ามีสาระนิดนึงนะ เออบ่แม่นว่าไร้สาระคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้มีสาระ อืม บางคนก็ถามว่าทรัพย์สินใช้หยังคือขาวแท้ เออ มื้อนี้ก็เลยสิมาบอกเคล็ดลับพี่น้องว่าใช้อิหยังกันแน่คือขาวแท้เนาะพี่น้อง ก็อันนี้ก็อัน ตอนแรกก็บ่เชื่อว่ามันสิขาวอีหลีก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งก็เลยมาใช้ลองเบิ่งอะนะพี่น้อง อันเห็นแต่เขาเจ้าอัน อยู่ใน TikTok เขาเจ้าอันเฮ็ดลงอันแอปกัน แล้วก็อัน อยู่ในอัน Facebook อยู่ในอัน YouTube จั่งซี้เขาเจ้าก็เฮ็ดลงเดะพี่น้อง เออ ทรัพย์สินก็เลยว่าบ้ามันสิขาวอีหลีบ่ เงินส่ำนี้มันสิขาวได้อีหลีบ่จั่งซี้นะพี่น้อง อ่า งบประมาณในการอันใช้ ก็คือประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้อง อืม หนึ่งร้อยบาทขาวได้อีหลีบ่ มาเบิ่งกัน ว่ามันเป็นแบบอัน สูตรอะไรเนาะ อันนี้ทรัพย์สินใช้ทั้งหน้าใช้ทั้งตัวเด้พี่น้อง ใช้เบิดตัวเลยเนาะ อันวัตถุดิบมีหยังแหน่ พี่น้องก็สิสงสัยเนาะ อืม ก็จะมีนี่พี่น้อง สบู่เบนเนต สบู่เบนเนตก้อนหนึ่ง เนาะพี่น้อง สบู่เบนเนตก้อนหนึ่ง แล้วก็จะมีน้ำเกลือ น้ำเกลือส่ำนี้แหละพี่น้อง เคล็ดลับความขาว เคล็ดลับความขาวมีส่ำนี้ นี่ มีส่ำนี้ ขาวได้อีหลีบ่เฮ็ดแนวใดเอาบัดนี้เอาเฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใด คือสิขาวใช้แนวใด อืม สิมาบอกวิธีการเฮ็ดกับวิธีใช้เนาะพี่น้อง อ่า ไปเบิ่งกันเลย พี่น้องขั้นตอนแรกก็ นี่ แกะสบู่เบนเนตซะก่อน แกะสบู่เบนเนตนะจ๊ะ นี่เด้อเบนเนต ก้อนละประมาณอันคันซื้ออยู่เซเว่นก็สี่สิบแปดบาทคันซื้ออยู่อัน ร้านแบบว่าขายของอ่าเครื่องสำอางหรือว่าอิหยังจั่งซี้ก็สิประมาณสี่สิบห้าบาทละพี่น้อง แกะออกมา มันสิมีแบบว่าอันอยู่ในเซเว่นน่ะพี่น้องมันสิมีแบบเขาเจ้าแบบหั่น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 มาให้แล้ว แต่ว่าบ่แนะนำแนะนำแบบนี้เอามาหั่นเองดีกว่าเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือแกะอันนี้ออกมาสบู่เบนเนตออกมา แล้วเราก็จะมาหั่นนี่แหละพี่น้อง โอเค หั่นออกมาแล้วก็สิได้ประมาณจั่งซี้พี่น้อง แบบนี้ บางคนก็ เอานี่ แล้วก็หั่นครึ่งอีกรอบนึงนะทุกคน โอเค ขั้นตอนต่อไปกะเตรียมแบบว่าเตรียมขวด เตรียมภาชนะที่จะใส่ ทรัพย์สินก็คือใส่นี่ ใส่ในขวดน้ำที่แบบว่า รีไซเคิล อืม เนาะพี่น้อง รีไซเคิลเอา เออ รีไซเคิล ทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็สิเอามาจับยัดใส่นี่ล่ะ นี่เด้อพี่น้อง ยัดลงไป หั่นให้มันอันน้อยๆก็ได้ อันนี้มันหั่นใหญ่โพดเนาะ มันหั่นใหญ่โพด ถามว่าใช้อีหลีบ่ ใช้อีหลีพี่น้อง อันนี้ทรัพย์สินใช้มาจะแบบ อั่น ช่วงโควิดนั่นนะ แบบเห็นความเปลี่ยนแปลงมาก ช่วงโควิดก็ อั่น work from home อะนะพี่น้อง บัดนี้ยามมื้อแลงก็ อั่น ยามเลิก อั่น ยามเลิกงานแล้ว อั่น ยามมื้อแลงก็ อั่น ไปขายปลาเผา ไปขายอันนั้นอันนี้ช่วยน้องช่วยป้า ไปขายของช่วยลุงอะนะ แบบตากแดดตากหยัง บัดนี้ มื้อ อั่น วันที่สิบเจ็ดไปเตรียม เอ้ย วันที่สิบหกไปเตรียมพร้อมห้างเปิด เออ วันที่สิบห้าไปเตรียม ไปเตรียมพร้อมห้างเปิดเนาะพี่น้อง ก็ไปทำความสะอาดนู่นนี่นั่นเคาน์เตอร์ เออ ไปก็เลยแบบ หมู่ก็ถามว่า ไปเฮ็ดอิหยังมาคือขาวขึ้นจั่งซี้นะ เราก็ เอ้า มันขาวอีหลีบ่ เราก็เบิ่ง เราเบิ่ง อั่น เราเบิ่งเจ้าของเราก็คือยังคือเก่าอยู่นั่นนะพี่น้อง เราก็เลยแบบบ่เชื่อสายตา มันขาวอีหลีบ่จั่งซี้นะ หมู่ก็บอกว่าขาวไปเฮ็ดอิหยังมาไปฉีดมาบ่ว่าซั่นเป็นบ้าบ่ว่าซั่นทางข้อยว่า มันฉีดได้ยังไงคลินิกมันไม่เปิดทุกคน นี่ตัวช่วยทรัพย์สิน เลิศอีหลีพี่น้อง เลิศ แล้วก็ขั้นวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็ต้นทุนต่ำด้วย แล้วก็ขาวจริง ขาวแบบเลิศขาวแบบจริงจังอีหลีโลด ขั้นตอนแรกเสร็จ ขั้นตอนแรกเสร็จแล้วก็คือเอาลง เอาลงในขวดเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็อันนี้ อันที่สองจะเป็นน้ำเกลือ น้ำเกลือพี่น้องนี่น้ำเกลือ ถ้าขวดใหญ่แบบนี้ทรัพย์สินซื้อมาห้าสิบห้าบาทเด้ทุกคน เออ ก็ก้อนหนึ่งก็ถ้าสบู่ก้อนหนึ่งก็ใส่อันนี้ ใส่น้ำเกลือครึ่งครึ่งขวดนี้นะครับผม หรือว่าถ้าอยากถ้าอยากผสมทีเดียวก็ซื้อสบู่เบนเนตมาสองก้อนนะทุกคน ซื้อสบู่เบนเนตมาสองก้อน ซื้อสบู่เบนเนตมาสองก้อน แล้วกะ เออ แล้วกะหั่นลงเทียเดียวเลยพี่น้องนี่ก็คือผสมเทียเดียวก็คือใส่ขวดนี้แหละ ใส่อันนี้สบู่ลงไปสองก้อนเลย กะบีบบีบกะกะเทอันนี้ลงเบิด เทอันนี้ลงเบิดขวดใหญ่เลย หรือคนไหนแบบว่าอยากได้แบบเข้มข้น อืม อยากได้แบบเจ้มจนจักหน่อยนะพี่น้อง เจ้มจน ก็ใส่สบู่สามก้อนก็ได้ อืม พี่น้อง หรือว่าถ้าใครสมมุติว่างบไม่มีแต่ว่าอยากลองใช้แบบลองใช้ก่อนนั่นสินะ ก็ไปซื้อน้ำเกลือขวดเล็กมาก็ได้ ประมาณสี่สิบห้าบาท อยู่เซเว่นก็มีขายนะครับน้ำเกลือ หรือว่าบางคนไม่อยากได้จุกแบบนี้น้ำเกลือมันใส่ยาก นี่เห็นบ่ทรัพย์สินก็เอามามีดมาปาดจุกมันนี่นี่ เอามาปาดจุกมันเอา แต่แต่ว่าน้ำเกลือมันไม่ได้มีขวดแบบนี้ขวดเดียวนะพี่น้อง มันจะมีแบบขวดเหมือนดัมเบลอ่ะ อันดัมเบลอันเขาออกกำลังกายแบบ อืมอืมแอบแอบแอบนั่นสินะ เออ แบบนั้นก็มี ไปซื้อแบบนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าขวดแบบนั้นนะมันจะถูกกว่า แล้วก็ปริมาณเท่ากันกับอันนี้เลย ก็คือเราสามารถอ่าตัดสบู่เบนนิตแล้ว ตัดหั่นสบู่เบนนิต ตัดสบู่เบนนิตแล้วเราก็สามารถเอาลงอันในขวดน้ำเกลือได้เลยนะพี่น้อง เออ แล้วก็เราก็เอาเราก็เอามาแบ่งเราก็เอามาแบ่งใส่อันขวดน้อยๆเอาจั่งซี้นะพี่น้อง เรามาผสมกันเลยนะจ๊ะ นี่ นี่เด้อพี่น้อง เนี่ย ใส่หมดแล้ว ก็คืออันนี้มันเหลือครึ่งเดียว มันเหลือครึ่งเดียว ทรัพย์สินก็เลยใส่เบิดเลย ใส่หมดแล้วก็ปิดฝาไว้เรียบร้อยเลยนะ พี่น้องเรียบร้อยแล้วซ้ำนี่ขาวได้เลยจ้าใส่แนวใดตี อันนี้เจ้าอย่าเขย่าพวกเจ้าอย่าพากันเขย่าเด้อห้ามเขย่าก็คือ วางไว้หนึ่งคืนมันจะละลายเองนะพี่น้องละลายแบบแล้วมันเป็นแนวใดนี่ มันอาจจะเลียหน่อยเนี่ยเด้อพี่น้องมันก็จะเป็นน้ำสีส้มแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คือทรัพย์สินแบ่งใส่นี่ขวดนี่ทรัพย์สินแบ่งใส่ มันก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะทุกคนนี่ ห้ามเขย่าเด้อ คำเตือนก็คือห้ามเขย่านะทุกคน นี่ มันจะละลายเองนะครับมันจะละลายละลายเองเอาแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ เพราะว่า หนึ่งคืนน่ะหนึ่งคืนเลยหนึ่งคืนเต็มๆยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเด้อืม แล้วมันก็จะได้แบบนี้กลิ่นมันจะเป็นยังไงกลิ่นมันก็คือจะเป็นกลิ่นสบู่เบนเน็ตนะครับผมอืม ใช้ยังไง กะ เอาขวดอันนี้ผู้ใดว่าอยากซื้อขวดกะเอาขวดอันนี้นะพี่น้องเอาขวดอันนี้แล้วก็มาเจาะหูเอาแล้วก็ไปบีบใส่อันบีบใส่ฝ่ามือคันยามเฮาสิล้างหน้าเฮาก็บีบใส่ฝ่ามือเฮาแล้วก็ถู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 หน้าและ แล้วเวลาจะถูตัวก็อ่าเอาอันบีบใส่ใยขัดตัวนะพี่น้อง บีบแล้วก็ คัดคัดคัดนะพี่น้อง บีบแล้วก็ขัดขัดขัดนะครับทุกคนขัดแบบว่าทิ้งไว้ประมาณสักสามนาทีค่อยล้างออกนะครับ เจียวอีหลีอันนี้ได้ผลอีหลีพี่น้องบ่แม่นมโนหรืออันนี้อีหลีใช้เองแล้วก็นี่นี่เห็นบ่เจ้าว่าข่อยขาวบ่เอานี่ ขาวจริงๆนะครับทุกคนแบบอันนี้ทรัพย์สินใช้สบู่เบนเน็ตหมดไปประมาณอันนี้ก้อนที่สามแล้วนะครับที่ชงที่ที่ที่ผสมใหม่นี้ก็คือก้อนที่สามแล้วครับทุกคน อ่าผู้ใดอัน ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นผสมบ่เป็นย้านส่วนผสมมันบ่ถูกต้องก็อ่า inbox มาได้เลยนะครับผม inbox มาได้ ทักมาถามได้เด้อพี่น้องเด้อเออทักมาถามได้นะครับไม่หวงนะครับก็คือใช้แล้วเห็นผลจริงๆตอนแรกก็บ่กล้าใช้แต่ว่าพอมาใช้แล้วมันเห็นผลอีหลีนะพี่น้องก็เลยอยากให้พี่น้องแนะนำพี่น้องใช้เบิ่งเนาะเออ คลิปนี้มีสาระอยู่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นมีแบบไร้สาระเป็นจั่งซั้นก็บ่แม่นมีสาระนะครับวันนี้มีสาระโอเคพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องทรัพย์สิน Channel ด้วยนะครับพี่น้องทั้งอ่า YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องบ๊ายบาย